สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้กะสิมาเก็บขะหนุนพี่น้องเอ้ย มาออกมาแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นแก่แล้วพี่น้อง ปะไว้กะสุกคาต้น กระดอกกระแตกินหมดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเก็บเมือไว้บ้านพี่น้อง ไผอยากมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่ สวัสดีจ้า สะดุ โอ้ ยางเพิ่น ยางหลายพี่น้องเอ้ย จัดลง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง นี่สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว บวมมากๆ พี่น้องเอ้ย พอดีเมือกินได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาผ่าสู่พี่น้องกินพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวให้เบิดละพี่น้อง นี่ เก็บมาไว้พี่น้องเอ้ย เผื่อพี่น้องมาหลิ้น ถ้าอยากจะกินเนาะ ต้องปีนแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ย หนักโพด โอ้ย ขึ้นบ่ได้ ถีบลง รับเลย โอ้ ไปแล้ว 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 ตามลูกไปแล้ว ตุ้ม ตกแล้ว นี่ใกล้สุกแล้ว พอแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกจะสวยพี่น้อง แต่บ่ใหญ่ปานใด ลูกมันหลาย เพิ่นบ่มาแต่งพี่น้อง บ่หลาย เอาหลายเดี๋ยวก็กินบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่ ลูกพอดีกินพี่น้อง ยังมีหลายต้นอยู่พี่น้อง พุ้น ได้พุ้นก็สองสามต้นพี่น้อง รกๆ จังซี่แหละ แต่ลูกบ่ใหญ่ดอก บ่งาม มันเป็นหมากขะหนุนธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นมัน ปล่อยธรรมชาติ สุกแบบธรรมชาติ บายอยู่ บายลูก มา บายบายจ้า บายบาย บายบายจ้า จ้า จ้า ไป จ้า เอามาฮอดบ้าน เดี๋ยวจะพาเบิ่งพี่น้อง ว่าเป็นตากินบ่ <laughs> เดี๋ยวจะพาลูกไปนำเด้อเตี้ย ลูกไปนำเด้อ ทาน้ำมันมีดพี่น้อง ต้องใช้น้ำมันพืชพี่น้อง ถ้าบ่ใช้น้ำมันพืชมันจะติดมีด ยางตัวนี้เหนียวขนาด นี่พี่น้อง ผ่าออกมาหน้าตามันจะประมาณนี้พี่น้อง
เล่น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  เล่นเล่น
มามามา มากับหลานน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เช้านี่ไปตั้งแต่เช้าพี่น้อง มีเวลาไปเก็บพี่น้องเอ้ย ไปเวียกไปงานแต่ละมื้อ พอจะได้เก็บมากิน เช้าก็ได้สละเวลาไปเอา รอด หลังจากที่ผ่าแล้วก็เอาถุงพลาสติก เอายางเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ออกมันสิติดมือพี่น้อง นี่ เพิ่นก็จะมาติดถุงยางเบิดพี่น้อง ยางเพิ่น ตัดออกบัด นี่ เดี๋ยวปาดข้างในให้พี่น้องเบิ่ง หลานน้อยเพิ่นอยากพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปบ่ทันใจเพิ่น นี่พี่น้อง เอายางพลาสติกปูออกมันก็บ่มียางพี่น้อง มีแต่สีสวยๆ พี่น้องเอ้ย น่ากินบ่พี่น้อง หอมหวานพี่น้อง ทั้งหอมทั้งหวานพี่น้องเอ้ย สุกคาต้นพี่น้องนี่ มา มา มากินนำกันพี่น้อง ผ่าหมากบักใหญ่มื้อนี้ก็ได้ กินเบิดลงนี่ เอาล่ะ ให้น้องเพิ่นชิมเบิ่ง แซ่บบ่ จ้า จ้า อร่อย อร่อย จ้ะ หวานครับพี่น้อง หอมหอม ทั้งหอมทั้งหวานพี่น้องเอ้ย ในเพิ่น เม็ดเพิ่นนี่ก็ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตพี่น้อง <coughs> มัก เม็ดของเพิ่นนี่ก็สิต้มกับนั่นพี่น้อง ต้มกินพี่น้องเอ้ย ก็คล้ายๆ เม็ดเกาลัดนั่นแหละพี่น้อง พี่น้องเคยกินเกาลัดบ่ คล้ายๆ กันพี่น้องเอ้ย เม็ดของไอ้ขนุนนี่แซ่บ ถ้าผู้มักบอกว่า สำหรับผู้ข้าเนี่ยมัก หมอน้อยเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย นี่ เนื้อเหลืองชุ่มฉ่ำ น่ารับประทานมาก หวานหอมพี่น้องเอ้ย คัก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  ครับเด้อพี่น้อง <laughs> ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย